ดีใจมากเลยขอบคุณ
1,000 แล้ว
ครับ
1,000 แล้ว
อุ๋งอิง จากวันนั้นหนึ่งคน วันนี้1,000 คนอุ๋งอิงฝากให้เมื่อนั้นไหม
ตอนนั้นหนึ่งคน
ก็เลยบอกว่าไทยอุ๋งอิงทุกมือ
ขอบคุณนะครับ
พี่น้อยอย่าลืมขอไปกด
ช่องแอป
ซับตะไคร้
มาอะไร
กดไลค์กดแชร์
สามขาเนาะ ช่อง
แอดลำเพลิน Official
แอดลำเพลิน Official
ใช่
ฝากช่องนี้นะ
อุ้ยมาฝากช่องพ่อเด้สัน
ฝากช่องนี้นะ
<laughs> มาพี่น้อง
ฝาก
ดีใจน้ำเนาะ
มาฝาก มาฝากช่องพ่อเด้
ใช้พ่อเอกไปใส่
ตื่นเต้นบ่ดีใจบ่
ไม่คิดเลยว่าจะแบบ
พอกัน
ย่างเข้าไปข้างหลังเมื่อกี้
ขึ้นมาอะไรเรื่อยๆขนาดนี้เลยแบบ
1,000 คนแล้ววะที
ใช่
เก็บแหน่พุ่งอ่ะเก็บแหน่พุ่งอ่ะ
แต่ก่อนนะหนึ่งคน
พูดเลยใช่ค่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ละนี่
3-4 วันแล้วขอบคุณพ่อแม่ไอ้เอ้ยน้องทุกคนนะคะที่เข้าไปติดตามให้ที่เข้าไปให้กำลังใจ
หนวดก็โกนพอบอก
มีคนไปคอมเมนต์เยอะแยะว่ามาจากช่องนั้นช่องนี้จากพ่อกันไซแม่ปี
ไม่บอกเพื่อน หัวมัน
พ่อนนท์
ทำไม
ครับ
FC น้องอุ้งอิง
บอกว่าบ้านอยู่เมื่อ
FC ใครเยอะแยะเลยขอบคุณมากเลยนะคร
กับเรา เล่าให้
เฮ็ดไปลู
ับ
เจ้าไปโกนหนวดเลยหัวมัน
กเดี๋ยวเพิ่นก็เห็น
คิดดีทำดีลูกคิดดีทำดีสิ่งดีตามมา
โอ้ยน้ำตาฮ้อนไว้แล้วเพิ่นสิให้แล้ววะเนี่ยเพิ่นดีใจไร สุดยอดเนาะจากวันนั้น2
แบบ
วันที่แล้วหนึ่งคนติดตาม
ใช่ หลังจากน้องอุ๋งอิงมาฝากให้ก็ไหลเลยยาวเลย
เอาไปคนเมืองเลยป่ะดิ
ใช่
ขอบคุณพี่น้องเป็นภาษาเลยเนี่ย
ไปครับลุงเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่ติดตาม
ไปทางไหนเด้อย่างเบิ่งเอาเด้อ จะมาไก่ไออยู่
บอผมเห็นไหมใส่เสื้อตัวนี้เสื้อที่เฮ็ดให้หูเลยว่าพุ่งออก
ในการใช้ พันคนติดตามแล้วจากหนึ่งคนที่เราฝากวันนั้น
เนาะ 2 วันเองนะ
เราดีใจมากเลยโอ
พ่อก้ระใจรู้ไหมตอนนี้เท่าไหร่แล้ว1,000แล้วนะพ่อกระ
ย
โอ
ใจขอ้บคุณมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้2,000ไม่อยู่หรอก
เอาอีดี
ถ้าขยันน่ะได้หอด3,000
มันจะขึ้นแบบทวีคูณเลยเด้
ใช่ถ้าขยัน
แม่บ่อยากออกไปใส่เลยเฮาฟัง
ยังอีก
เอาอีหยัง
อยู่นั้น
โอ
อีกวันนี้
มันไหลเลื่อยๆๆๆเบิเลยแม่
้ เดือบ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 
ดังแม่คือ
สุดยอดครับ
โอ้แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่มาติดตาม
ดังนุ่ม ใช้หัวหลอก
แล้ววันนี้
เออเปียเลย
ก็รอลุ้นเพราะว่าเราจะมาส่งน้องอุ๋งอิงขึ้นเวทีอีกครั้งนะครับ
ถ่ายถูกได้ด้วยครับ
แล้วก็มารอลุ้นว่าน้องจะใส่ชุดอะไรวันนี้
ครับผมพ่อ
ให้รู้ไหมเนี่ย
โอเค
สนใจ ชวนแม่หน่อยไปดิ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้อง
ไปใส่
เฮ้ย
พอกันตอนเช็คเช้านะครับ
เอ้าคุณรู้มาเลยนี่ว่า คุณรู้มาแล้ว
ออกงานใช่
เก็บพุ่งเก็บพุ่งเก็บพุ่ง
ย่างดูหลายขาลีบเบิดแล้ว
<laughs>
อันนี้ขนา ป่วยได้เหรอลูก อันนี้ขนาดบ่สบายได้น่ะ
เจอแล้ว
อยาก
พักซะก่อน
พอกันใช่นี่นะป่วย
อยากให้ลูกความจริงเด้ลูกเอ้ยอยากให้ลูกความจริงเด้ถามแม่บีเด้อ ว่าสิได้แต่ละบาทลูกเอ้ย
เจ๊เจ๊เน็ตดีไหม
ถามแม่บี
เน็ตดีไหม
แม่บีทุเรียน
เน็ตดีไหม
ต้นใหญ่ยัง
ทุเรียนต้นซ้ำเอว
เน็ต เน็ตดี
ดีไหม
ดีดี
ผมไม่ให้
ทุเรียน
ไฟไฟมีนะ
ว่าท่านได้ไปตลาดเดินแม่ว่าอยู่ไปกินทุเรียน
ส่งให้
นอกจากดึกๆก็รู้ว่าตอนนี้เน็ตดีมาก
เอาแบว่าเดี๋ยวรถติเคียงนั่นมันจากไหน
ไฟมาแล้ว
บ่ครับผมไปสายอยู่ข้างหน้าผมไปนอกสิคือแม่ที่
หมอนเองหันมาแน่
น้องชวนชวน เอา
น้องสวนสวน
โซผมโอ๊ยโทษโทษโทษโซผมนี่ไม่ได้หวีหรือว่า
ชวนชวนนั่นอาบน้ำตำรวจ
ได้ครับ ครับ บ้า เขาบอกอยู่ในปีไก่ โอ้โดนอะไรเนี่ยน้อง ปีนึงพอดี ขอบคุณมากติดตามกัน
โอ้คือสองเครื่องสามเครื่องเลยวันนี้เอ็ดมิน
ซับเลยเรียบร้อย มันจะฟ้องน้ำ ต้องจองไงน้ำ
ฝากติดตามช่องธนดลคนขับรถบัสได้ไหมเด้อครับ
กินเบิดคืนเลยนี่
ผมก็ล็อกไว้อย่างดีเลยโอ้ยจะล็อกมัน เอาหมุนตามมันเขานอนแล้ว อ่ะพี่น้องเขาก็คุย เมื่อกี้เขาไปคุยแล้วว่ามีคนบอกผมว่าอยากเอาไฟประดับไปให้บ้านน้องหญิงวันที่12ผมไปคุยแล้ว เต็มครับ <laughs> ว่าเอกว่าคือบอกติลุงนะ เออ จะได้เอาเพิ่นตามหานะเพิ่นนึกว่ามันจะบ่ได้แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกผมไว้
ครับเบิกเงินนะครับพ่อ
ฮะ ยังก็
เบิกเงิน
คนบ่เอาน้ำเธอดอก
พ่อผมเบิกเงินนะครับ
เบิกเอาเท่าไหร่ลูก เอาเท่าไหร่
พ่อเพิ่นเบิกเงินจะได้จะมาปากพ่อโอ้ย ทั้งฝ่ายทั้งนกป่านี่เอาทั้งฝ่ายทั้งนกป่านี่โอ้ยเนาะ
บ่เอาน้ำเธอดอก บ่เอาน้ำเธอดอกกด เอาบ่อยู่โทรให้
พ่อกล้า
เสียงไหลเลยสิ บ่กล้า
เอาว่าเดี๋ยวมีเบอร์อยู่เด้โทรให้
พ่อกล้า
<laughs> เอาอ่ะแล้ว
ว่าเล่นซื่อๆดอกประกาศโทษดอก
พ่อปากกาเขาเบิกเงินแน่
อ่ะฝากบอกไปก่อน
พ่อปากลาบ้านสิขอเบิกเงิน
เอาเท่าไหร่
ปากลาขอเบิกเงิน1,000บาทจากสิเดินทางมืออื่นหลาไม่มีเงิน พ่อพ่อปากพ่อปากลาเลย พ่อทั้งหลายทั้งนบ พ่อตั้งอย่างนั้น
โอ้เป็นอะไรเนาะเอา โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาบานนี้
คนคือกันคือพอกันแต่เนาะเนี่ย
เอา ฮะ
คนคือกันพอกัน
คุยกับมึงดีใจได้แม่แม่ เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว หมูมาแล้ว
แน่ทานแน่ครับ
28 28
เออเอาไปเอาไปบ่กล้าเลยเจอของแท้แม่เจอของแท้บ่กล้า
28 28 28
น้องก็บ่มีหยังไร เกียนเพิ่นได้เบิกเงินบอสบ่ให้ บ่คุยนำ
บ่คุยนำเลยครับ
บ่คุยนำเลย
บ่คุยนำผม
อาจจะโทรให้ก็ได้
บ่โทร บ่เอา
อันนี้บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง
ตอนนี้กำลังรอน้องนะครับผม
บรรยากาศหลังเวที
ค้นหาว่าแอดลำเพลินก็ได้มันก็ขึ้น เพราะว่าหนูแฮชแท็กนี้
ฝากเลยนะครับเด้อฝากช่องน้องนะครับ
ช่องแอดลำเพลิน หนูเคยค้นว่าแอดลำเพลิน Official แล้วมันไม่ขึ้น เพราะว่าผู้ติดตามเราน้อยไงเนาะ
คนติดตามเขาหน่อยมันก็เลยบ่ขึ้น
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อของคุณน้อง
1,000แล้ว
ป๊าดคือว่า
ดีใจมากเลยแม่ ไม่คิดว่าเออ เราทำเนาะตอนไม่มีตอนน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อนนท์อะไรยังไม่ฝากให้ครับผู้ติดตามหนึ่งคนเราลงคลิปก็ไม่มีคนดู แบบเราก็เออก็อย่าลงไปเพื่อมีคนลงเข้ามาดูเนาะ
กับผู้ติดตามหลายเห็นไผกับฝาก
เออฝากเห็นใครก็ฝากหรือพ่อถ่ายรูปก็ฝากเลย
ฝากไปเลย
จากนั้นก็เลยฝากให้
อันนี้ก็ฝากเลยอะไรฝากมา
คนก็ได้
อันนี้เออฝาก FC ธนดลนะครับ ฝากไอ้เลยนะ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ช่องแอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ได้
ฝากเป็นกำลังใจให้แดนเซอร์ตัวน้อย <laughs> ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณ
พ่อแม่เด้อกดไปติดตามน้องน้องให้แน่
ดีใจ
ครับผม
ดีใจมากเลย
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ